พี่น้องชาวญี่ปุ่นติดใจ ร้านก๋วยเตี๋ยวในไทยทั้งอร่อยและพูดญี่ปุ่นได้ด้วย วันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักน่ารักของพี่น้องชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง ที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยของเราครับ ความน่ารักของทั้งสองคนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบก็สามารถกดติดตามพวกเขาได้นะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วครับ พี่ชายมีชื่อว่าฮารุกิอายุ สิบเอ็ด ปี เขาเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นและชอบกินอาหารมากๆ ส่วนน้องสาวมีชื่อว่าอุตจัง เธออายุห้าขวบเป็นเด็กกินยาก ชอบขนมหวานและชอบเต้นรำเป็นพิเศษ ทั้งสองคนสนิทกันมากครับ ถึงแม้อายุจะห่างกันถึง หก ปี ครอบครัวนี้ได้ย้ายมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ สองพี่น้องจะพาเราไปแนะนำร้านบะหมี่เจ้าประจำของพวกเขาครับ ซึ่งในคลิปก็มีคุณแม่ร่วมเดินทางไปด้วย คุณแม่บอกว่าร้านนี้น่าจะตั้งอยู่แถวสุขุมวิทซอย ยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวร้านจะอยู่ในตรอกซอยเล็กๆ เป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นน่ารัก สองพี่น้องก็จูงมือกันเดินเข้าไปในซอย เป็นภาพที่ดูน่าเอ็นดูจริงๆครับ สักพักพวกเขาก็มาถึงร้านบะหมี่เจ้าประจำ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวปีกไก่สายน้ำผึ้งครับ ทันทีที่คุณแม่กับลูกๆเดินเข้าร้าน คุณแม่ก็ทักทายพนักงานด้วยคำว่าสวัสดีค่ะเป็นภาษาไทย ส่วนฮารุกิพี่ชายคนโต พอเข้าร้านก็พูดทันทีว่าสุดยอดเลย เขายังอธิบายต่อว่า ร้านนี้ดูเหมือนจะปรับปรุงใหม่ดูดีขึ้นกว่าเดิม และบนโต๊ะอาหารก็มีเมนูใหม่วางไว้ให้ด้วยครับ จากนั้นคุณแม่ก็พูดกับฮารุกิว่าจริงด้วย เธอยังเล่าต่อว่าตอนที่มากินครั้งก่อนยังไม่มีเมนูใหม่นี้เลย ไม่นานก็มีพนักงานเดินเข้ามาสอบถามว่าต้องการสั่งอะไรบ้าง คุณแม่ของเด็กๆก็ตอบไปว่าเอาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนฮารุกิพี่ชายก็ขอเป็นถ้วยใหญ่ๆ คุณแม่ก็ชี้ให้ดูเมนูโปรดของฮารุกิ ซึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นบะหมี่ที่มีน่องไก่ครับ ฮารุกิย้ำชัดเลยว่าเขาชื่นชอบบะหมี่น้ำน่องไก่มากๆ เขายังเล่าเพิ่มเติมว่าร้านนี้มีลูกค้าญี่ปุ่นมาเยอะ เพราะพนักงานในร้านสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ทำให้การสื่อสารไม่เป็นอุปสรรค เขารู้สึกดีมากและประทับใจกับบริการของที่นี่ครับ หลังจากสั่งบะหมี่เสร็จ ทางร้านก็เสิร์ฟน้ำดื่มมาให้ คุณแม่บอกว่าเธอชอบน้ำบ๊วยของที่นี่มาก เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มโปรดเลยทีเดียว เธอยื่นแก้วให้อุตะลองชิมก่อน แล้วก็ส่งต่อให้ฮารุกิลองดื่มดู ฮารุกิพอดื่มเข้าไปก็พูดว่าเปรี้ยวจังเลย ก่อนจะรีบดื่มน้ำเปล่าตามทันที จากนั้นก็น้องอุตะได้ลองชิมบ้าง เธอทำหน้าครุ่นคิดอยู่สักพัก คุณแม่ถามว่าอร่อยใช่ไหมล่ะ แต่น้องตอบว่าไม่ค่ะเปรี้ยว ระหว่างที่รอบะหมี่ ฮารุกิก็เริ่มอธิบายว่า เนื้อที่อยู่ในหม้อกลมๆใหญ่ๆข้างหน้าเขา มันอร่อยมาก เขาชี้ไปที่ปีกไก่ตุ๋นในหม้อ พร้อมกับบอกว่าน้ำซุปของที่นี่นุ่มละมุน รสชาติเข้าถึงเนื้ออย่างลึกซึ้ง เขาถามคุณแม่ว่าเขาต้มนานแค่ไหนกันนะ คุณแม่ก็เสริมว่าเด็กๆทั้งสองคนกินเยอะเสมอ เธอเลยมักจะสั่งแบบพิเศษ และสิ่งที่คุณแม่ชอบอีกอย่างคือ ผักที่วางอยู่บนก๋วยเตี๋ยว เธอบอกว่าฮารุกิลูกชายของเธอ ชอบกินปีกไก่ร้านนี้มากเป็นพิเศษ ฮารุกิก็ยืนยันอีกเสียงว่ามันอร่อยเกินไปจริงๆ คุณแม่บอกว่าเธอมักจะสั่งปีกไก่เพิ่มทุกครั้งที่มา และยังย้ำอีกครั้งว่าเด็กๆของเธอ ชอบบะหมี่ร้านนี้มากจริงๆ โดยเธอก็ได้พูดกันกับลูกชายว่าจะพากันรีวิวก๋วยเตี๋ยว ลูกชายพูดขึ้นมาทันทีว่า ที่นี่แหละคือร้านอันดับหนึ่งในดวงใจของผมเลยครับ และแล้วเมนูโปรดถ้วยแรกก็ถูกยกมาเสิร์ฟ เด็กๆทั้งสองคนก็ตื่นเต้นลุ้นกันใหญ่ว่า ถ้วยนี้ของใครกันนะ พี่ชายลองเดา เขาบอกว่าน่าจะเป็นถ้วยธรรมดาหรือเปล่า คุณแม่ก็ยิ้มแล้วบอกว่า ใช่แล้วค่ะถ้วยนี้ของแม่เอง เธอเล่าต่อว่า จุดเด่นของร้านนี้คือเนื้อไก่นุ่มละลายในปาก ส่วนเส้นบะหมี่นั้น เป็นเส้นเล็กเรียบเนียนและนุ่มมากๆ คุณแม่ก็อดใจไม่ไหว จึงลองชิมดูทันที เธอพูดขึ้นว่า อร่อยเหมือนเดิมเลยรสชาติไม่เคยเปลี่ยน จากนั้นลูกชายคนโตก็ขอลองชิมน้ำซุป คุณแม่รีบเตือนว่า ระวังร้อนปากนะครับ และเธอก็แนะนำเทคนิคการกินให้อร่อยยิ่งขึ้น โดยบอกว่าบะหมี่ต้องกินคู่กับพริกไทยถึงจะเข้ากันสุดๆ เธอแนะนำว่า ใส่พริกไทยเยอะๆเลยนะอร่อยแน่นอน ไม่นานก๋วยเตี๋ยวพิเศษของพี่ชายก็มาถึง เขาดีใจสุดๆที่จะได้ทานของโปรด ทันทีที่พนักงานยกถ้วยมา เขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณอย่างนอบน้อม แล้วพูดด้วยความตื่นเต้นว่า โอ้ ได้น่องไก่ตั้งสามน่องเลยเหรอครับ ระหว่างนั้นก๋วยเตี๋ยวของน้องสาวก็มาถึงเช่นกัน พี่ชายไม่รอช้า รีบซดทันที เสียงซูซ่าชัดเจน แถมเขายังพูดออกมาว่า มันอร่อยเกินไปไหมเนี่ย คุณแม่ก็หันไปถามน้องสาวว่า อร่อยใช่ไหมล่ะ น้องก็ตอบกลับอย่างมั่นใจว่า อร่อยค่ะ จากนั้นพี่ชายก็ลองชิมน่องไก่ดูบ้าง ทันทีที่ได้กัดคำแรกเข้าไป เขาก็พูดทันทีว่า อร่อย โดยเขาก็อธิบายต่อครับว่า นุ่มจริงๆครับอร่อยมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ทั้งพี่ทั้งน้องจะสั่งเมนูพิเศษกันทั้งๆที่ตัวเล็กนิดเดียว ส่วนคุณแม่เอง สั่งแค่ถ้วยธรรมดาครับ คุณแม่เล่าเสริมว่า ลูกสาวของเธอก็ชอบพริกไทยเหมือนกัน สังเกตว่าน้องอุตาเนียจะชอบกินแต่เส้นครับ เน้นพิเศษเส้นแบบจัดเต็มเลย ระหว่างที่ทุกคนกำลังเพลินกับมื้ออาหาร ฮารุกิพี่ชายก็ยังไม่พอใจพริกไทยที่ใส่ไป เขาเลยเติมพริกไทยเข้าไปอีกครับ ตอนนั้นดูเหมือนว่า พี่ชายจะยังไม่อิ่มครับ แต่เส้นหมดแล้ว เขาเลยหันไปบอกคุณแม่ว่า ขอเส้นเพิ่มครับ ระหว่างรอเขาก็พูดขึ้นว่า บะหมี่อร่อยจริงๆครับ ไม่นานบะหมี่ถ้วยที่สองของเขาก็มาถึงครับ พอพนักงานมาเสิร์ฟ เขาก็พูดเป็นภาษาไทยทันทีว่าขอบคุณครับ ต้องบอกเลยครับว่า ฮารุกิพี่ชายเนี่ยทานได้น่าอร่อยจริงๆ แถมทานเยอะมากด้วยนะครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวแค่นี้จะกินได้ขนาดนี้ ยังไม่ทันไร เขาก็เดินไปที่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อขอเพิ่มน่องไก่อีกหนึ่งชิ้นครับ และก็ได้มาเรียบร้อย เขากลับมานั่งที่โต๊ะ แล้วทานต่อแบบมีความสุข คุณแม่เล่าต่อว่า เธอเองก็ประทับใจร้านนี้มากๆ เพราะว่าที่นี่มีพนักงานผู้ชายคนหนึ่งที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ครับ ทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกสบายใจ เวลามาทานอาหารที่นี่ เมนูที่ร้านก็รองรับหลายภาษา ทั้งไทยอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น คุณแม่บอกว่า รู้สึกขอบคุณที่ทางร้านให้ความสำคัญกับลูกค้าญี่ปุ่นด้วย ตอนนี้ทุกคนทานกันอิ่มแล้วครับ ยกเว้นพี่ชายที่ยังไม่หยุดฟินกับรสชาติ คุณแม่บอกว่า ร้านนี้อร่อยเพราะรสชาติเข้มข้น ส่วนเนื้อไก่ก็นุ่มมากๆ ละลายในปากเลย ฮารุกิทานไปก็เป่าปากไปครับ เพราะมันร้อน แต่สุดท้ายเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มว่า ให้คะแนนเต็มหนึ่งร้อยไปเลยครับ และตอนนี้ ทุกคนทานกันเสร็จหมดแล้วครับ ฮารุกิพี่ชายพูดอย่างภูมิใจว่า ผมกินหมดเกลี้ยงเลยครับ ส่วนน้องสาว ก็เหลือผักไว้นิดหน่อย จากนั้นทุกคนก็เดินออกจากร้าน พร้อมกล่าวขอบคุณเป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณครับ คุณแม่พูดปิดท้ายว่า ร้านนี้อร่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวน่ารักน่ารักของครอบครัวชาวญี่ปุ่น ที่มาเยือนร้านบะหมี่ไก่ไทยแท้ พร้อมกับความประทับใจแบบเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่อร่อยเข้มข้น เนื้อไก่นุ่มละลายในปาก หรือแม้แต่พนักงานที่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ก็ช่วยให้ประสบการณ์มื้อนั้น ยิ่งน่าจดจำมากยิ่งขึ้น เด็กๆเองก็ดูจะชอบมากเป็นพิเศษ กินกันหมดชามแบบไม่เหลือเลย แถมยังขอเบิ้ลอีกด้วย เรื่องราวแบบนี้เป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนว่า อาหารไทยไม่ใช่แค่อร่อยสำหรับคนไทย แต่ยังสามารถครองใจชาวต่างชาติได้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ